เดี๋ยวนี้พวกโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนี่ออกใหม่เป็นรายสัปดาห์เลยนะ
ค่ะตามไม่ทันเลย
เมื่อวานนี้ ใช่ไหมเมื่อวานนี้คุณฐานิตากับคุณก็พาไปดูไอ้เจ้าโทรศัพท์ที่เป็นสัญชาติไทย
อืม ค่ะ
iMobile ใช่ไหม
iMobile ใช่
วันนี้มีหนึ่งค่ายก็คือโนเกีย
โอ้โหรุ่นนี้เนี่ยโนเกียเนี่ยจะต้องเคยมีคนใช้
นี่ยักษ์ใหญ่เลยโนเกีย
คือโนเกียเนี่ยเป็นแบรนด์ที่อยู่มานานแล้วและฉันเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเคยใช้โนเกียส่วนใหญ่
ครับ ใช่ วันนี้นะครับโนเกียเปิดตัวโนเกียลูเมีย925โอ้โหไม่รู้
ไม่รู้หน้าตาจะเป็นยังไงนะ
เหมือนกันและที่สำคัญมันวิเศษวิโสยังไงเพราะว่าหลายคนพอใช้แล้วบอกว่าโอ้โหติดใจอ่ะ
ค่ะ อ๋อ
นะฮะไปติดตามได้จากในบอมอาทิตย์เลยนะว่ารูปลักษณ์ของโนเกียลูเมีย925เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ติดตามได้ในช่วงของ IT Refresh นะคะ เราสองคนและทีมงานลากันไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โนเกียเปิดตัวมือถือตัวท็อปรุ่นใหม่โนเกียลูเมีย 925 มากกว่าเดิม 5 เพราะรุ่นเดิม 920 สำหรับตัวใหม่นี้ หน้าตาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจริงๆ จอมันก็ยังหน้าคล้ายๆเดิม แต่ด้านข้างด้านหลังเปลี่ยนไปครับสำหรับตัวนี้เนี่ยโนเกียใช้ขอบที่เป็นโลหะฝาหลังที่เป็นพลาสติก แต่เป็นพลาสติกไม่ธรรมดา เป็นพลาสติกที่ดูหน้าตาคล้ายโลหะเหมือนซัมซุงหรือเปล่า ต้องบอกก่อนว่านอกจากขอบที่เป็นโลหะแล้วโนเกียใช้ประโยชน์จากขอบนี้ด้วยดีไซน์นี้ คุณอาจจะเห็นได้จากการดีไซน์ iPhone 4 และ iPhone 4S แล้ว ในการที่ใช้ขอบโลหะนี้เป็นเสาอากาศโนเกียใช้ลักษณะเดียวกันเลยสำหรับดีไซน์ใหม่นี้โนเกียทำให้รุ่นท็อปของเขาน้ำหนักลดลงจากเดิม 920 มีน้ำหนักถึง 185 กรัม 925 นั้นน้ำหนักลดเหลือเพียง 139 กรัมเท่านั้น เรียกว่าเบาลงเยอะมากเลยทีเดียว แล้วก็บางลงมากๆด้วย จากความหนาเดิมหนาถึง 10.7 มิล ตอนนี้ครับ 925 บางเหลือแค่ 8.5 มิลเท่านั้นเอง บางลงมากๆเลย ถ้าใครได้จับเนี่ยรับรองรู้สึกได้แน่นอน นอกจากนั้นแล้วโนเกียยังเปลี่ยนกล้องด้วย กล้องตัวนี้เนี่ยโนเกียเรียกว่าให้ชื่อเลย PureView หลายคนอาจจะเคยได้ยินสำหรับกล้องตัวที่อยู่ในมือถือตัว PureView แล้ว เรียกว่าดังมาก 41 ล้านพิกเซล แต่ตัวนี้สำหรับ Lumia 925 8 ล้านครับ แต่เขาบอกว่าไม่ใช่ 8 ล้านธรรมดา เนื่องจากใช้เลนส์ Carl Zeiss มีชิ้นเลนส์ถึง 6 ชิ้นมากกว่า iPhone 5 นะเขาข่มเอาไว้ iPhone 5 มีแค่ 5 ชิ้น บวกผสมผสานกับซอฟต์แวร์ การคำนวณภาพที่สุดยอดจะให้ภาพที่สุดยอดสวยงามจริงๆ ไม่เท่านั้นโนเกียให้ซอฟต์แวร์ในการจัดแต่งภาพเล่นลูกเล่นต่างๆ ในการปรับสีปรับแสงภาพต่างๆ อยู่ในตัวเรียกว่าเป็นโปรกันได้เลยในทีเดียว นอกจากนั้นแล้ว CPU ความจำจอทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแต่กรอบหน้าตา แต่เขาเรียกว่าตอนนี้ถือว่าเพียงพอแล้วสำหรับสเปคตรงนี้นะครับสำหรับโนเกียมักจะมีสีให้เลือกมากมาย แต่ในรุ่น 925 นั้นมีให้เลือกเพียงแค่ 3 สีครับ คือสีดำสีขาว สีเทาสำหรับใครที่อยากได้ฝาหลังที่สีแตกต่างจากนั้น ต้องไปซื้อเพิ่มเอาเอง การซื้อฝาหลังสีสีนั้นจะทำให้คุณได้ฟีเจอร์อีกอย่างหนึ่งเพิ่มขึ้นมาด้วย คือการชาร์จแบบไร้สาย ถ้าคุณซื้อมาใหม่ๆ เป็นฝาปกติชาร์จไร้สายไม่ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อฝาหลังเพิ่มชาร์จไร้สายได้ ไม่เหมือนตัวเดิมนะ Lumia 920 เขาชาร์จไร้สายได้เลย เอ๊ะทำไมเปลี่ยน หรือว่าเพราะมันบางลง จริงๆ ผมยังไม่ได้จับตัว Lumia 925 แต่สำหรับใครที่มีคำถามว่า เอ๊ะ ถ้ามีโนเกีย Lumia 920 แล้ว ควรจะอัปเกรดหรือเปล่า ควรจะซื้อใหม่หรือไม่ โดยส่วนตัวผมคิดว่าอาจจะยังไม่ต้อง แต่ถ้าใครยังไม่มีน่าสนใจโนเกียหรือเปล่า เอ๊ะ ถ้าเป็น Windows Phone ถ้าแฟนพันธุ์แท้อาจจะยังอยากได้ แต่ถ้าไม่ใช่ผมว่า โนเกียควรจะทำ Android หน่อยไหม หรือไปขอให้ Instagram แอปพลิเคชันให้เขานิดนึง เพราะว่ากล้องดีๆ แบบนี้แล้วไม่มี Instagram อันสุดยอดจะฮิตแล้วจะถ่ายรูปไปโชว์ใครดีล่ะเนี่ย จริงไหมครับโนเกีย